大家好สวัสดีค่ะ แอนเหล่าซือนะคะ วันนี้แอนเหล่าซือจะขอเกริ่นเกี่ยวกับมองโกเลียในให้ฟังก่อนนะคะ ก่อนที่จะพาทุกคนไปชมภาพสวยๆนะคะ ที่แอนเหล่าซือกับเพื่อนไปเที่ยวมองโกเลียในมานะคะ มองโกเลียในเนี่ย ตอนแรกเหล่าซือคิดว่ามองโกเลียในกับ มองโกเลียประเทศมองโกเลียนะคะ เมื่อก่อนเป็นพื้นที่เดียวกันโดยที่เป็นประเทศมองโกเลีย แต่ไม่ใช่นะคะ ก็คือ ไปค้นคว้ามานะนิดนึง ทางคนจีนนะคะเขามีประวัตินะคะ บันทึกไว้ว่าในสมัยโบราณเนี่ย ประเทศมองโกเลียในปัจจุบันเนี่ยกับมองโกเลียในเนี่ยนะคะ พื้นที่ทั้งหมดเป็นของจีนนะคะ แล้วก็ ต่อมานะคะ รัสเซียกับจีนได้สู้รบกัน แล้วก็ รัสเซียได้ แบ่งส่วน มองโกเลียเนี่ยประเทศมองโกเลียออกไป เป็นของรัสเซีย แล้วก็ ภายหลังก็คือประเทศมองโกเลียก็แยกออกมาจากรัสเซียอีกทีหนึ่ง ในส่วนมองโกเลียในเนี่ยนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยมันก็จะมีหลาย ๆ เขตเนาะแล้วก็หลังจากปฏิวัติ ระบอบการปกครองของจีนนะคะ จากจักรพรรดิมาเป็นแบบระบอบคอมมิวนิสต์เนี่ย ก็ทางจีนเขาก็จะนำเขตหลาย ๆ เขตมารวมกัน แล้วก็เปลี่ยนชื่อตรงนั้นว่าเป็น มองโกเลียในนะคะ หรือว่าภาษาจีนเรียกว่า
neimenggu 自治区นะคะ ออกเสียงยากนิดนึง อีกรอบนะคะ neimenggu 自治区自治区นะคะ neimenggu 自治区นะคะ neimenggu 自治区เนี่ยนะคะ เป็นเขตปกครองตนเองนะคะ มองโกเลียใน เป็นเขตปกครองตนเองก็คือมีการบริหารด้วยตนเอง แต่ว่าก็จะมีเลขาธิการพรรคนะคะ ทางพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยจะส่งเลขาธิการมา ตรวจสอบ
อีกทีหนึ่งนะคะ
มองโกเลียในเนี่ยนะคะ มีอาณาเขต พื้นที่นะคะ 1,183,000 ตารางกิโลเมตรนะคะ ซึ่งกว้างใหญ่มากเลย แต่ว่าประชากรมีแค่เพียง 24 ล้านคนเท่านั้น แล้วก็ประชากรส่วนใหญ่นะคะเกือบ 80% เนี่ยเป็นชนชาวฮั่นนะคะ 17% เป็นชาวมองโกเลีย แต่เขาก็จะมี ภาษานะคะ ภาษามองโกเลียนะคะ ซึ่งเป็นภาษาตั้งแต่สมัยดั้งเดิมของ คนท้องถิ่นที่นั่นนะคะ ภาษามองโกเลีย ก็จะยังใช้ภาษานี้อยู่ด้วยตัวอักษรมองโกเลีย ก็จะเห็นตามป้ายนะคะ ในสถานที่นั้นเนาะ แล้วก็ อาหารที่เราไปกินนะคะ คือโฉปาโร่ แล้วก็โฉปาโร่เนี่ยนะคะ ก็คือใช้มือถือมีดเอาเนื้อแพะมาแล้วก็มาหั่นหั่นหั่น เลาะออกจากกระดูก กินนะคะ ก็จะอากาศก็ค่อนข้างแห้งมากๆค่ะ แล้วก็ ในฤดูใบไม้ผลิตอนนี้นะคะ ที่เราซื้อไปเนี่ย มัน
มันก็ยังคงหนาวอยู่แล้วก็มีลมแรงมากๆ ต้นหญ้าขึ้นมาบ้างแล้วอะค่ะ แต่ว่าก็คือเป็นต้นหญ้าอ่อนๆที่ ม้าแพะวัวก็คงจะชอบกันมากเลยเพราะว่าเพิ่งขึ้นกันมานะคะ วันนี้ เราซื้อกับเพื่อนๆนะคะ ได้ไป ทุ่งหญ้าที่ชื่อว่าทุ่งหญ้าก้งเป่าลาเก๋อค่ะ แล้วก็ ไปอีกที่หนึ่งก็จะเป็นสถานที่ที่ ภูมิศาสตร์ที่นั่นนะคะ เขา เป็นความแปลก และก็เป็นความมหัศจรรย์ของ ธรรมชาติจริงๆค่ะ เพราะว่า เมื่อ 2,000 ล้านปีก่อน ไม่ใช่ 2,000 ล้าน 200 ล้านปีก่อนนะคะ สถานที่ตรงมองโกเลียในตรงด้านนั้น เป็น ทะเลลึกค่ะ แล้วก็ตรงนั้นมีภูเขาไฟระเบิดขึ้นมาปุ๊บ ลาวาที่ไหลออกมาร้อนๆมากระทบกับ น้ำที่เย็นจัดในมหาสมุทรนะคะ มันก็กลายเป็น ภูเขาหิน ที่ยังคงอยู่ จนถึงทุกวันนี้นะคะ 200 ล้านปี แต่ว่าก็จะมีสึกกร่อนไปบ้างแล้ว เดี๋ยวเพื่อนๆ อย่าลืมติดตามชมดูภาพกันนะคะ ตรงนั้นเนี่ยมีความสูงจากพื้นระดับ น้ำทะเลนะคะ ประมาณ 1,800 เมตร ซึ่งเราซื้อไปก็รู้สึกหายใจไม่ค่อยดีแล้วค่ะ คือเหนื่อยมาก แต่ว่าเพื่อนๆคนอื่นโอเค ก็ ยังไงอย่าลืมติดตามชมนะคะ คลิปเราซื้อนะคะ ยังไงติดตามชมกันนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่กด subscribe กดไลค์หรือว่าแชร์นะคะ อย่าลืมช่วยกด subscribe ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ เราเจอกันใหม่คราวหน้าค่ะ เจเจียน
关好，右边，宝贝儿。大家好，สวัสดีค่ะ ตอนนี้ กูเหมิง <laughs> 今天是5月2号，我们正在往 shitiaoshan。shitiaoshan 就是一个在 neimenggu 太仆寺的一个很好的旅游景点的，大家过来这边一定去看看。วันนี้เรากำลังจะไปที่ ที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งที่เวลามาที่ไทผู่ซื่อ
350 米后右转。
เขตนี้นะคะ ต้องไปเที่ยว เรียกว่า
250米处有限速70 拍照。
ฉือไถชั่น
石头的石นะคะ เมื่อกี้พูดผิด ไม่ใช่ shitiaoshan 石头的石แล้วก็เถียวที่แปลว่าเส้น แล้วก็ชันแปลว่าภูเขานะคะ 石头แปลว่าก้อนหิน
即将右转。
อันนี้มันเป็นเมื่อก่อนบริเวณนี้230 ล้านปีก่อนนะคะ เป็น บริเวณนี้เป็นน้ำทะเลก็อยู่ใต้น้ำทะเลนะ เป็นภูเขาไฟที่อยู่ภูเขาที่อยู่ใต้น้ำทะเล
右转。
แล้วก็ระเบิดมาเป็นภูเขาไฟ แล้วก็ลาวาก็ออกมากระทบกับน้ำทะเลก็แข็งตัวเนาะ
沿当前道。
แข็งตัวแล้วก็เป็นรอยนะคะ เป็นรอยหินเนาะ ก็ ตั้งแต่สมัยโบราณนับจนถึงปัจจุบันนี้ก็230 ล้านปีกว่าแล้ว เดี๋ยวรอติดตามชมกันนะคะ
海底的火山，火山喷发，这是岩浆，这就是当时的老弟，这就是当时的岩浆，马上就形成这样了，形成
飞机，飞机，对。
มาถึงแล้วนะคะ Shitiaoshan อุ๊ยระวังใช่
ให้ดูว่าอันนี้มันเป็น หินที่แบบ ลึก ถึงขั้นล้านปี สีลงมา
เรามาเขียนชื่อดี
ได้ไหม ลองดูสิ อ๋อ 小石头小黄花
近距离的接触。
ธรรมชาติสร้างสรรค์นะคะ ธรรมชาติจัดสรรจริงๆ สถานที่นี้ shitiaoshan จากภูเขาไฟที่ ระเบิดมานะคะ เป็นลาวา สมัย2 ล้าน 30 ปีก่อน ยังคงอยู่จนถึงทุกวันนี้
小宁这腿已经不行了，
我已经不行了，
不好走吗？
快残20几岁。
从右边往到左边的。
对，我们俩上给那山顶照张相，
哦，
他不是发了吗？
山顶有人吗？
骑大石头，
没人。
那这人特别少，就走到那块儿，那边有那个小头懒儿上那儿那个攀岩去，
哦，
也就刚3、4岁吧。
刚才听到那个鸟声音，鸟的声音。
上面那风，他俩上去非得给他吹跑了。
哦，风很大吧？
啊。